คลิปนี้จะมาปลดล็อก Realme RMX 3263 RMX 3263 ก่อนอื่นมาเลยต้อง โหลด driver ก่อนเนาะ ส่วน driver จะแปะไว้ให้ใต้คลิปเนาะเพราะว่า driver ตัวนี้มันจะหาโหลดที่จริงหลายคนอาจจะบ่รู้จักเนาะ driver ของมันเป็นอันเกิดว่านะสเปตัมเนาะนี่ ตัวไหนก็ได้ตัวนี้เนาะพอมีอยู่แล้วสเปตัม driver เด้
ครับ
ดี มือถือที่จะปลดนี่มันติดอะไรล่ะตอนนี้ หน้าจอ
มันติดล็อกหน้าจอครับ
โอเคที่ล็อกหน้าจอมันเข้าวิบแล้วตามไม่ได้นะ
ครับผม
ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน
ครับผมปิดแล้วครับ
โอเค แป๊บนึง realme แป๊บนึง C เลย Y
Y ครับ C21Y ครับ
โอเค realme Oppo 21Y 3263 ปิดเครื่องแล้วนะ
ครับ ผมต้องเสียบเข้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเควันนี้กดเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมสายกับคอม
ได้ไหม เพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงสายกับคอมครับ
หรือว่ากดลดเสียงอย่างเดียวก็ได้แต่ว่ากดเพิ่มเสียงก็ได้สองตัว
ลดเสียงเหรอครับ
กดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ากดลดเสียงอย่างเดียวก็ได้สองปุ่มนี้ต้องกด คุณจะกดแค่ลดเสียงอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็เชื่อมสายกับคอมโอเค
ต้องกดแล้วเสียบเหรอครับ
ไงนะกดค้างไว้แล้วก็เชื่อมกับคอมไง กดหรือยังเชื่อมหรือยัง
เชื่อมแล้วครับ
เงียบกริบ ดูสายด้วยมีปัญหาหรือเปล่าสาย กดใหม่เชื่อมใหม่ได้ถอดออกแล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงสองปุ่มก็เชื่อมใหม่ ถอดออกก่อน ถอดออกแล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงเชื่อมกดค้างไว้นะกดแช่ไว้นะใช่ไหม
ครับผมกดค้างไว้ครับ
กดแล้วก็เชื่อมที่
กดแล้วก็เสียบ
ใช่เสียบกับคอมนั่นแหละ ถ้ามันไม่ได้นี่แสดงว่าเป็นที่พอร์ตมือถือของคุณ หรือว่าสายสากคุณเป็นสายปลอมเปลี่ยนสายใหม่ มันเป็นแค่สายชาร์จ เปลี่ยนสายใหม่สายใหม่
ครับเดี๋ยวผมหาสายก่อนครับ
โอเค
สายมันมีแต่สายเก่าอ่ะพี่
สายเก่าก็ได้ ขอแต่เป็นสายซาต้าไม่ใช่สายปลอมมัน สายที่คุณเชื่อมมันอาจจะเป็นสายแค่สายชาร์จสาย อันมันมาชาร์จเฉยๆมันส่งข้อมูลไม่ได้ ได้หรือยังแล้ว
สายมันมีแต่สายเทียมอะครับ
ใช้เทียมไม่ได้นะคุณรู้ได้ไงมันเป็นสายเทียมโอเคมันมาแล้วนะมาแล้วรอคุณเชื่อมเลยใช่ไหมตอนนี้
ครับ
โอเครอ แป๊บนึง
ผมต้องปล่อยปุ่มเลยไหมเนี่ย
ปล่อยก่อนแป๊บนึง ลง driver ก่อน กดเชื่อมใหม่เด้กดเชื่อมใหม่ กดมันโชว์พอร์ตผมจะลง driver เลยล่ะ โอเค รอ ดูซิปนะ โอเคถอดออกแล้วกดเชื่อมใหม่ถอดออกก่อนถอดมือถือออกแล้วกดเชื่อมก็เหมือนเดิมกดเชื่อมใหม่ กดลดเสียงเชื่อมคอม เหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคปล่อยแบบนี้รอ โปรแกรมมันทำงาน โอเครอนะอย่าทำอะไรนะ ถอด
ครับ
เปิดมือถือใหม่เปิดมือถือใหม่
คือถอดสายออกก่อนครับ
ถอดสายออกเปิดมือถือก่อน
ถอดสายออกแล้วก็เปิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เปิดหรือยัง
ครับกำลังเปิดครับ
แต่อย่าเพิ่งเชื่อมนะ อย่าพาเชื่อมนะ เปิดติดระบอก
ปิดแล้วครับ
ติดแล้วปิดเครื่องใหม่อีกรอบ ปิดเครื่องใหม่ ปิดเครื่องมาดับสนิทก่อนแล้วบอก
ครับปิดแล้วครับ
ปิดมาดับสนิทแล้วบัดนี้เชื่อมคอมแบบบ่ต้องกดหยังเชื่อมคอมเฉยๆเชื่อมสายกับคอม แล้วก็รอ โอเครอนะ โอเคบัดนี้มันลบแล้วรอเครื่องมันเปิดมา มาบ่ มือถือมันเปิดมันบูตเครื่องมาบ่
พูดครับ
โอเครอดูว่าอันเปิดมาเนี่ยมันรหัสมันหายหรือยัง ถ้ารหัสหายก็คือผ่าน แล้วก็ไปเช็คดูอีเมลถ้าว่าอีเมลหายก็คือออกทั้งสองอย่างถ้ามันไม่ออกก็คือปลดอีกรอบ หรือยัง
ครับขึ้นแล้วครับ
โอเคคลิกกลับไปดูดิ เอามาหน้าจอมาคุณดูจะให้เจ้ากดขามหน้านั้นเลย หน้าจอมา มือถือคุณนะ
ผมใช้ ไวไฟอะไรเข้าไปหมดเลย
ผมจะให้กดขามหน้านั่นนะให้มันเข้าไปเร็วๆมันด่วนๆ กดย้อนมากดย้อนมาไม่ต้องกดเข้ากดย้อนมาใช่ไหมคลิกโทรฉุกเฉินนั่น คลิกโทรฉุกเฉินนั่น emergency call คลิกเข้าไป
ครับ แล้วครับ
กล้องคุณไงกล้อง ดอกจันสี่เหลี่ยม813สี่เหลี่ยม
813
สี่เหลี่ยม โอเคผ่าน
ครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับ
โอเคโอเค เครื่องเดียวนะ
300 บาทครับผม
ใช่ใช่โอเค